โอเคครับขอกราบสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับผม สล็อตน้องอ่างอ่างมาจาก เกมเส้นทาง มาจอสอเอ้ยหนึ่งนะจ๊ะ ไป อ่างพาทุนมาที่สี่สิบเหมือนเดิม เบ็ดไปเลยสี่สิบบาท หมดปอกกันไปเลยสี่สิบบาทจะเป็นยังไงไหลเว้ยไหลมานะเออ เอาอย่างนี้สิไหลได้ไหลไปก่อนนะ ไหลไปเออไปต่อสี่พันแล้วนะสี่พันแล้วสี่พันแล้วดอกนี้สี่พันนะอายาสี่พัน เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาสวยมาสวยโอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่ลงสักที โอ้ย มาอย่างนี้อะไรจะมาต่อเอ้ย ไปกันต่อ ยาวได้ยาวไปนะ ยาวได้ยาวไปเออเอามาแล้ว สี่พันสี่ อีกแล้วนะ ไป ไหลกันต่ออีกนิดก็ไม่ได้เหรอ เอาไปก่อน สี่พันสี่ นะอายา มาแรงมาแรงเฮ้ย scatter ตัวสุดท้าย scatter ตัวสุดท้ายก็ยังไม่มายังพอมีล้นอยู่นะ โอ้โหย อะไรกันครับเนี่ยไป ไปกันต่อครับ ไหลได้ไหลไปนะดอกนี้โอเค ต่อเลย เยี่ยมไปเลยโลกแพ้เอาไปเลย โย่โหยสุดยอดแล้วสุดยอดแล้วไปกันต่อ อ้าวไปกันต่อ เฮ้ยไหลได้ไหลไปนะลูกแพ้ไป สี่พันห้านะดอกนี้เอาไปก่อนน้องๆไอ้งัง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 อ้าฮ่า อย่างชอบเลย ไปกันต่อเออไปกันต่อสิดอกนี้โยกไปเอ้ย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 เอาไปก่อนหนึ่งพันหนึ่งนะ ไปกันต่อเลยครับดอกนี้ อะไรจะมาต่อให้ไหมโอเคไปกันต่อได้เลยนะ ไปได้ไปต่อเอ้ยโอ้โห เอาไปก่อนหนึ่งพันนะ เบ็ดเพิ่มไปเลยสองร้อยดีกว่าน้องๆโอ้ยเอาอย่างนี้ไปเลย ไป บิดเร็วหน่อย เบ็ดเร็วหน่อยนะเบ็ดเร็วหน่อยไปเออ เออโอเค อีกตัวโอเคไป ไปกันต่อไปกันต่อโอ้โหย มันมาอย่างนี้เอาไป เก้าหมื่นสองนะน้องๆ เก้าหมื่นสองนะเน้นๆไปเก้าหมื่นสองอ่ะ ไป ไปกันต่อ เฮ้ยมาอย่างนี้มาอย่างนี้อีกแล้วอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้โหยอ่างดีดตัวไหนมาก็ไม่รู้ดีดพูดไม่หยุดเลยอ่ะ ไปกันต่อได้ไปกันต่อนะเอาไปก่อน สี่พันสี่ร้อย โหยอ่านเขินน่าดูเลย ไปกันต่อโหยโอเคไป ต่อสิโถ ไปกันต่อได้ไปกันต่อนะ ไป ไหลได้ไหลไปนะพี่น้อง ไปกันต่อ วายสามตัวแล้วมีอะไรเกิดขึ้นไหม มีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมโอเคไปกันต่อโอ้ย อีกอันเดียวเองนะ เอาไปก่อนสองหมื่นเจ็ดดอกนี้งัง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  เอาไปก่อน เว้ยเอ้ยเอ้ย ไปกันต่อต่อได้ต่อไปนะพี่น้อง เอ้ยอย่า ออร่าเข้าตาปิ้งแดงเชือกเลยอะ ไปกันต่อนะ มีตัวต่อให้เราก็ไปกันต่อได้นะ ไป อ่างทำไมพูดเนอแล้วโอ้ยอ่างไม่ใช่คนสุพรรณนะแฮ่ เป็นคนกรุงเทพ ไหลได้ไหลไป เออไป ไปกันต่อ อะไรจะมาต่อไหมเออไป ยาวได้ยาวไป เออดีดีดีไปกันต่อ ต่อได้ต่อไป เออไปนะไปนะสองหมื่นหนึ่งนะดอกนี้โอ้ยอิ่มแล้วอิ่มเลย ไปกันต่อโอ้ย ไหลมาอย่างนี้ไม่มีตัวอะไรไหลเอาไปยี่สิบบาทเอาไว้อมเถอะโอ้ย ไป ไป มาแล้วนะ ไปโอ้ย มาแล้ว ปะหืมเอาไปก่อนสี่พันหนึ่ง เอ้ย มันมาดีอยู่นะมันมาดีอยู่นะดอกนี้มาดีอยู่มาดีอยู่ เออ เอ้ยเออโห โยกมันเลย มันเกินไปเปล่าเพลงอ่ะ มันมากเลยโอ้ยอ่างก็เต้นไปด้วยพากไปด้วยได้ ไปกันต่อนะ ไปเออไป ไหลได้ไหลไปนะเอาไป หกพันห้า หกพันห้านะดอกนี้หกพันห้าสามกิโลก็ช่างได้เฮ้ยอันนี้มันมุกอะไรแล้วเนี่ย ไปกันต่อได้ต่อเลยเฟี้ยวเฟี้ยวสวยๆเลยนะไหลสวยๆ ไปกันต่อไหมมาเอ้ย ยังมีหวังอยู่นะมีหวังอยู่นะ ไปได้ไปอืมเอาไปเลยหมื่นสามดอกนี้โอ้ย อีกนิดเดียว ถึงสองแสนแล้วนะอีกนิดเดียวเองไปสิเออ ไปอืม อะไรกันครับเนี่ย ไหลได้ไหลไปก่อนพี่น้อง ไหลได้ไหลไปนะดอกนี้เออไปแล้วมาแล้วไปไป อะไรจะมาต่อโอ้โห สองหมื่นหนึ่งนะดอกนี้สองแสนแล้วสองแสนหนึ่งแล้วอ่ะไป ยาวได้ยาวไปยาวได้ยาวไป ไปเออไป อะไรต่อ เอ้ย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 เอาไปสองหมื่นนะ สองหมื่นเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปกันต่อ ไหลได้ไหลไปดอกนี้โอเคไป ยาวๆกันไปยาวๆกันไป เออไป ไหลได้ไหลไป อะไรจะมาต่อเอ้ย ยังพอมีหวังเออไปกันต่อได้ ไปกันต่อเลย โอเคอยู่โอเคอยู่ เฮ้ย เอาไปเลยสองหมื่นสองนะดอกนี้เน้นๆสองหมื่นสอง งงงงงง <laughs> ยังชอบเลย ยังชอบเลย เอ้ยย่อ ย่อซ้ายขวาเอ้ยไปต่อสิ ไปต่อสิรออะไร รอทำมะเขือเหรอเฮ้ย ไปกันต่อได้ไปกันต่อนะเอาไปก่อนสี่พันสี่เฮ้ย เอาไปเลยสี่ร้อยบาทและกันเบ็ดไปเลยสี่ร้อย อุ้ย มันมาอย่างนี้อ่ะอุ้ย เฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าวเหลือเกินเฟี้ยวฟ้าวเหลือเกินเออไปกันต่อได้ เอาไปหกหมื่นสามนะเฮ้ย มาแล้วหกหมื่นสามมาแล้วหกหมื่นสามอะไรจะต่ออีกก็ไม่รู้ ไปกันต่อได้ไปกันต่อนะ เอาไปแล้วหนึ่งหมื่นเอ้ย อ้าวต่อสิเออไปกันต่อได้ต่อไป ไหลได้ไหลไปนะ ไป ไปกันต่อได้ไปกันต่อเอาไปแปดพันห้านะดอกนี้ เอาไปแปดพันห้านะดอกนี้ เจ้าเล่ห์เหนือเกินเจ้าเล่ห์เหนือเกินไปกันได้ไปกันเออ ไหลกันไปสิเฮ้ยเอาไปสี่หมื่นหนึ่งนะ ไปกันต่อสี่แสนอ่างขอพอนะครับอ่าง ขอจบเท่านี้นะครับ ไปกันต่อไปกันต่อสี่แสนให้อ่างสักทีอ่างจะ ไปลงอ่าง อ่างอาบน้ำนะ อ่างมีมุกประจำตัวด้วยอ่ะ อย่างชอบเลย สี่แสนแล้วอ่างขอพอ อ่างขอพอก่อนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ